ดูดอกกันที่มันติดแล้ววันนั้นนี่ค่ะ
นี่ไง
นี่วันนี้ยายพินมาบ้านลุงอีกแล้ว มาดูดอกบอน สองเดือนแล้วนะใครบอกว่า
เนี่ย
เดือนเดือนเดียวติดเม็ดนะไม่จริงนะเนี่ย
ไม่จริงนี่มันเริ่มติดเลยไหม
โอ้ติดแต่มันติดไม่กี่เม็ดเลยเนาะ
ไม่กี่เม็ดแต่ได้ไม่กี่เม็ดอืม
ได้ไม่กี่เม็ดเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยายพินพามาดูเนี่ย โอ้โอ้โอ้เนี่ย
อืม
เพื่อนดูนะ ขนาดลุงฝีมือเลยลุงเดชฝีมือระดับเลย
<laughs>
ได้ไม่กี่เม็ดเนาะ
ใช่
เออ แล้วหนูคิดว่ามันติดเต็มฝักกันน่ะ
ไม่เต็ม
ไม่เต็มได้สิบกว่าเม็ดเอง
ได้แค่นี้ มันผสมยากนะ
อืมใครว่าง่ายๆ
แต่นี้ ที่เองบอกก็ลุงก็จะผ่าแล้วพอดีมันออกหน่อออกดอกมา
เอาไว้ดอกก่อน
เออเดี๋ยวรอก่อนเนาะ
ไว้เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเผื่อมันจะติดไง
นั่นแน่นั่นแน่
อืม
เนี่ยสองเดือนแล้วใครบอกว่าเดือนเดียวก็เม็ดแตกแก่
ไม่ไม่ไม่
ไม่แก่ไม่แตกเนี่ย ขนาดลุงลุงเดชฝีมือระดับฝีมือเลยนะเนี่ยผสมบอลมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ย อืม อีนั้นวังบัวบาน
ไม่ใช่มั้งอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออะไรอะ
ไม่รู้อะไรเขา
โอ้โหสวยจังเลยมีแต่สวยๆ
อืม
นี่ยายพินมาบ้านลุงอีกแล้ว
วังบัวบานในไปผ่า
ผ่าแต่ไม่ขึ้นอ๋อ
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
นี่แหละแล้วอีนี้อีนี้ก็สวย
อันนี้ก็ไม่รู้อะไร
อีนี้พอเหมือนพระพันวษาเลยใช่เปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยเราถ้าบอล
เราก็เรียกไม่ถูก
จะถ้าลุงแกจะผ่า
เนี่ยบอลกรุงเทพเนี่ย
บอลกรุงเทพ
อืม
ถ้าลุงก็จะ
ซื้อตะเนียนมาไง
อ๋อ
เราก็ไม่รู้บางทีมันบอกชื่อเราก็ลืมไง
ถ้า ลืมเนาะเนี่ย
อืม
ถ้าถ้าลุงเขาจะผ่าเขาจะออกมาตั้งเนี่ยให้ให้ใบมันนั่นก่อนให้หัว ให้สารอาหารมันลงหัวให้มันแตกเขี้ยวก่อน
โน้นก็มัน
อันนี้ลุงก็ตัวผ่าเลยอันนี้ไอ้นี่ สวยจริงไหมเนี่ย เนาะ แจ่มเลยเนี่ย
โน่นบอล
สวยจริงๆเลย
หมุนมาสิหมุนหมุนกระถางอ่ะ
หมุนหมุนหมุนวันนี้มันจะออกดอกลุงว่าจะเอามาผ่าเลยออกดอกก็เลยไม่ผ่า
เออ ไป
ดูเนี่ย
ถ่ายใบนี้
ผ่าไปนี้สวยจริงยายพินมาดูดอกบอนแล้วใครว่าบอนดอกเดือนเดียวเดือนเดียว
เออ
เออห้าอาทิตย์แตกเพาะได้เพาะได้ไม่จริงนักเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
สองเดือนแล้วเข้าสองเดือนแล้วยายพินมาเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เนี่ย ขนาดลุงฝีมือเลย ยังไม่ได้แล้วยายพินจะมานะไหวเลยลุงบอกผสมมายี่สิบฝักแหละติดฝักเดียว
ไม่ติด
เอ้ยเนาะปะหนูกลับบ้านแล้วเนาะ
มัน มันไม่มีเกสรไง
เออบ้านหนูอะ
ถ้ามีเกสรนะมันก็ติดนี้ไปซื้อเขามาเนี่ย
เนี่ยลุง อ๋ออีนี้
ต้นละร้อยยี่สิบ
เอ้ยสวยดีต้นใหม่
เขาเรียกไอ้นั่นอ่ามณีรุ่งเรือง
อะไร อ๋อซื้อมาใหม่
ซื้อมาใหม่
ลุงขยันเพราะ
ไปเจอก็แปลกๆเราก็ซื้อมาเนาะ เอาไว้ดู
ลุงก็ผ่าเพียบเลยเดี๋ยวหนูมาวันหลังก่อน
เออ จ้า
อันนี้ปีกินนารี
เนี่ย ขึ้นแล้ว
ขึ้นหมดแล้ว
เนี่ยไอ้ไอ้อันเก่าๆนั่นมันไม่ขึ้น
ตั้งแต่ไอ้สงกรานไอ้จะว่าสงกรานตั้งแต่
อืม ใช่แล้วอากาศมันร้อนจัดไง
เนาะ
อืม
มันเสียหมดเลย
ใช่
อืม
อะไรอะไรเขาก็ไม่รู้
เต็มเลย เนาะของลุงของมีแต่สวยๆนั่นแหละ
บางทีเราก็ลืมเรียกชื่อไปถูก ก็
อันแหละหนูก็ทำไว้หนูทำหนูใส่ได้ขายได้ค่าขนมนี่แหละ
เออ เดี๋ยวเผื่อใคร
ไอ้ไอ้นี้ อะไรเหมือนอัญมณีสามสีแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันเป็นมันเป็น
อัญมณีแดงก็ไม่ใช่
มันเป็นไม้เก่า
เออ
ไปเจอถูกก็ซื้อมา
เนี่ย
ร้อยกว่าบาทนะเนี่ย
สวยนะเนี่ยไอ้นี่สุขสมใจปองสวยดีจังเลย
อืม อืม สุขสมใจปองอะไร
อ๋อนี่ไงที่ลุงก็ทำไม้กอไว้
เออที่มาทำกอไว้ไง
นั่นแหละเดี๋ยวหนูมาใหม่วันหลังเดี๋ยวไปรอบอลก่อน
จ้ะ ก็ตอนนั้นเขาบอกทำกอเลยลุง เนี่ย
ค่าส่งค่าส่งมั่งอะไรมั่งมันก็ยังได้พอค่าขนมเนาะ
อืม ยังพอได้ อืม
ไหน ดูเพลินๆเนาะหนูมาทีไรหนูเพลินทุกที
เออมันก็มีแต่นั่นแหละเก่าๆไม้เก่าๆอะไร
ไอ้นี่อันอันนี้เปล่ามรดกโลกเนี่ย
ไหน
ที่ลุงว่ามรดกโลกไม่มีแล้วมั้ง
อันไหนเขาก็ไม่รู้
นี่นี่นี่ไงมรดกโลกลุงเนี่ย
เออ
นี่นี่นี่
อืม
มรดกโลก
ใช่
นี่ลุงมีสามต้น
อันนี้มันอัญมณีขาว
อันนั้นยมณีขาวอันนี้มรดกโลก
อืม อืม
ตอนนี้แพงมาก
เหรอ
จ้ะ หาไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้โหแล้ว เขาไปแกะหน่อแล้วมันก็ไม่เป็นเน่า
ไอ้มรดกโลกหาไม่ได้ตอนนี้หาไม่ได้เลย
โอ้โหมันยาก เหรออืม
จ้ะ หนูก็หาแต่ว่าหาไม่ได้ไม่มี
อืม
อันนี้มรดกโลกปะ กลับบ้านดีกว่า
จ้ะ
โอ้โห
ไอ้นี่ก็มันไอ้นั่นเขามั่ง
นี่นี่ไงไอ้วังบัวบานลุง
เออใช่ใช่
นี่ไง วังบัวบานของหนูอะมันเหมือนใบบังบัวบานแต่ของหนูมันไม่มีไอ้นี่
อืม
ไม่มีไม่มีแข้งของวังบัวบานมันต้องมีแข้ง
อืม อืม
นี่
ก็เขาก็ทำไปหน่อยหน่อยหน่อย
สวยจริง อืมทำไปเถอะดีกว่าไปทำอย่างอื่น
เนาะ
จ้ะ
นี่ก็ทำไป
หนูว่าปีนี้หนูจะไม่ทำนาตัวหนูเองหนูให้ให้แฟนหนูทำหนูจะหยุด
หยุดเราก็ดูต้นไม้ไปอืมอืม
ต้นไม้ของหนูหนูเพราะหนูก็ไม่ไหว
เพราะเราก็
นั่นแหละ
ลงเฟซลงอะไรก็ค่อยขาย